นั่งนั่งนั่งร่วมผมนั่งเลย ผม ลอง
แต่ว่าเขาไม่กล้าออกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนะครับ
อ่า
อ่านะผมเป็นรองผู้กำกับพนักงานสอบสวนที่นี่นะครับตั้งคิวมอเตอร์ไซค์นั้นน่ะมันมีการตั้ง ขึ้นมาแล้วมีการเก็บหัวคิวมีเจ้าพ่อเจ้าแม่กันมาแล้วก็มีการประกาศว่าเราว่าโอเคนะต่อไปนี้วิ่งไม่ต้องเสียค่าคิวถ้าใครเก็บค่าคิวก็จะมีการจับกุมดำเนินคดีในเรื่องกรรโชกทรัพย์อะไรต่างๆถูกไหมครับและให้เขตเนี่ยออกเสื้อให้เราเพื่อรองรับว่าพวกเราเนี่ยคือคนที่ วิ่งในคิวนี้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะมาตั้งคิวทำมาหากินไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้รับสัมปทานทางขนส่งทางบกต้องนึกออกนะครับไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณหากินได้แล้วคุณจะห้ามคนอื่นไม่ให้มาหากิน เหมือนคุณขายของอยู่บริเวณละแวกหนึ่งปรากฏมีคนมาขายของใกล้ๆคุณนั่นน่ะคุณไปห้ามเขาไม่ได้เพียงแต่ว่าคอมเมนต์กันมันห้ามไม่ได้เหมือนที่พวกคุณกำลังคอมเมนต์กันอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะปรากฏมีการแย่ง รายได้กัน นะครับเมื่อไม่มีกฎหมายที่จะคุ้มครองคุณมันก็ต้องเป็นลักษณะต่างคนต่างทำมากินแต่ในส่วนที่ตำรวจจะเข้าไปช่วยได้ก็คือ ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเนี่ยไม่ได้ใบเหลือง นะครับเป็นเรื่องการนำรถจักรยานยนต์มาใช้ผิดประเภทคือนำรถจักรยานยนต์ที่ติดทะเบียนส่วนบุคคลมาปั๊บเนี่ยท่านท่านรองผู้กำกับจราจรสารวัตรจราจรและผู้ผมเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด คือจับกุมพวกที่ ใช้รถผิดประเภทนึกออกนะครับนั่นคือส่วนที่เราสามารถผลักดันช่วยคุณได้อีกส่วนหนึ่งถ้าเขามาทำละเมิดกฎหมายกับคุณเช่นมีการมาทำร้ายคุณมีการมาข่มขู่ให้ทำร้ายคุณก็ว่ากันเป็นรายๆไปดำเนินคดีเป็นรายๆไปขู่ว่าเอ้ย ถ้ามึงไม่เลิกวิ่งตรงนี้กูจะฆ่ามึงให้ตายอย่างนี้ก็เป็นกรรโชกทรัพย์ เอ้ยเป็นกรรโชกก็เรียกกรรโชกข้อหากรรโชกนะครับนำกฎหมายมาบังคับใช้เพราะเป็นการจับโดยขัดกฎหมายกฎหมายบอกจะจับได้ต้องมีหมายจับ นะครับเหมือนกันถูกใจกลุ่มคนร้อยคนแต่ผิดกฎหมายอย่างนั้นเราทำไม่ได้ นะครับฉันใดอย่างนั้นกรณีนี้เราก็เลือกปฏิบัติว่า ถ้าในกรณีที่เขาทำผิดกฎหมายโดยนำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลมาใช้วิ่งรับจ้าง ตำรวจจราจรซึ่งมีท่านรองผู้กำกับจราจรสารวัตรจราจรอยู่ได้รับทราบปัญหานี้แล้วก็จะเข้าไปบังคับใช้โดยเคร่งครัดตกลงนะ นั่นเป็นข้อตกลงเหมือนคุณขายของกันนี่แหละก็มีข้อตกลงว่าถ้าใครขาย
ครับในประเทศไทยเนี่ย ถ้ามีอย่างนี้ผมจะไปตั้งตรงไหนก็ได้ที่โดยสารเยอะๆได้ไหมครับ เออแล้วก็มาข่มขู่เขาอย่างนี้พกปืนด้วยพกมีดด้วยอย่างนี้ ดีไหมครับถ้าได้นะผมขอร้องหน่อยบ้านเมืองที่มีความยุติธรรมอยู่ตรงไหนช่วยประเทศไทยหน่อยครับเออช่วยเพื่อว่าวินเนี่ย มันผิดกฎหมายตรงไหนมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกแต่เขาก็ขึ้นตามเขตตาม กรอบของประชาธิปไตยทุกอย่าง ผมพวกผมมาตามกฎเกณฑ์ของ กระทรวงทุกอย่างและตามที่ทางเขตเรียกร้องให้ทำยังไงผมก็ทำตามกันหมดทุกคน และแต่ทีนี้มาผิดทางพวกผมอย่างนี้พวกผมจะกินอะไร และแปดสิบกว่าครอบครัวนี่พวกผมจะกินอะไรและจะมีอะไรเหลือไหมตรงนี้ ก็มีแต่ทางเดียวที่โดยสารขึ้นลงขึ้นลง แล้วมาตั้งไอ้ตรงที่ปากโดยสารขึ้นลงขึ้นลงนี้พวกผม ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วแถมมาตั้งปั๊บนี่ขู่พวกผมอีก พวกผมมันโง่ไม่มีใครใจกล้าไม่มีใครสู้เพราะมีแต่คนจากบ้านจากเมืองมาทำมาหากินครับ